ฉลาม
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เข้าไปขอบคุณป๋าชนป๋าชนบอกว่าไงบ้าง
ก็เอ่อให้ตั้งใจครับ
พยายามพยายาม
เออ
แกให้ตั้งใจครับ
เออให้ตั้งใจไม่ให้เกเรใช่ไหมร่างกายมันกลับมายากนะถ้าเกิดเกเร
ครับผม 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 ใช่ครับ
วันนี้พอใจไหมเกมการชกวันนี้
ก็พอใจครับ
ฮะ
ใจพอพอใจอยู่ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าผ่านวันนี้
เจ็ดสิบ ถือว่าผ่านใช่ไหมฮะ
ครับที่ที่ซ้อมมาที่เตรียมการวางแผนมาก็โอเค เพราะวันนี้เรามองว่าระวังหมัดฮุกกับกับศอกอย่างเดียว
อ๋อ
คือเราก็แก้แก้ออกตีหน้าเยอะชนะเยอะ
อ๋อ ครับครับ
วันนี้ที่เราชนะก็มีผลมากตีหน้าเราออกเข้าลำตัวหลายครั้งยุบได้มวยนะ
อืม คือชนะนี่เพราะว่าตีนหน้ากับขวางหน้า
ครับ
วันนี้
คือขวางหน้าเนี่ยคือน้องเขามีอยู่แล้ว แต่เราเพิ่มเพิ่มตีหน้าเข้าไปเพราะว่าเราเรามองว่าเขาก้าวก้าวต่อยคือเราออกชิงออกตีหน้าก่อนเลยคือคือืเน้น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 มาจากล่างเลย
อ่า เพิ่ม อ ม ครับผม
ก็ถือว่าก็ได้ตามแผนพอสมควร
ตามแผน
ครับผม
มียกไหนที่หวันๆไหมพี่พี่มอน
ไม่วันนี้ดูเขาอาวุธไม่หนักด้วย
วันนี้ อ่าครับผม
คือการต่อยการจังหวะเขาลูกเตะก็
ครับ
เตะขาต่อยแต่ต่อยหมัดก็คืออาวุธของดูไม่แรงวันนี้น้องก็
อืม
พอหมดยกก็บอกให้น้องต่อยสบายสบายเพราะว่าวันนี้คือเราเก็บตั้งบังแล้วก็โต้แรงโต้แรงก็วงในเลยแขนตั้งนี้ก็เป็นไปตามแผนที่เราวางมา
กลับมากลับมานี่เขากลับมานี่ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มชนะมากี่ครั้งแล้วฮะนี่ต่อเนื่อง
ก็ตั้งแต่กลับมาก็ชนะสามครั้งติดแล้ว
สามครั้งติดแล้ว
ครับ
มี
ก็น่าจะรอโชว์ฟอร์มดีๆอีกให้ป๋า
ครับ อ๋อ
พอใจมากนิดหนึ่ง
สักสักกี่ไฟต์อะอะถ้าเล็ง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 แชมป์รุ่นไหนไว้มีไหม
น่า ยังยังไม่มองแชมป์น่าจะมองให้น้องทำฟอร์มดีสักสักสองไฟต์ก่อน
ไม่มอง
ค่อยค่อยไปคุยเรื่องตรงนั้นเพราะว่าเรายังไม่มองตรงนั้นเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาด้วย
น้ำหนักนิ่งๆนี่น้ำหนักไหนพิกัดเท่าไหร่
ว่าร้อย
สิบเจ็ด
ต่ำสุดเนี่ย
ประมาณสิบเจ็ด
สิบห้าสิบหกสิบห้าไหวไหม
สิบห้าได้ไหม
ห้าไม่ไม่ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
เอาน้ำหนักที่สบาย
วันนี้วันนี้ก็ชกสิบหกแล้วสิบหก
สิบหก
บอกบอกให้เด็ก
ครับ
สิบเจ็ด
อ่า
ตอบเลยเอาน้ำหนักของ
สิบหกก็
ครับ
ของเด็กที่สบายนั้น
ยกสบายสบายอยู่
เออสบายสบายอยู่สิบห้านี่ไม่ไม่ได้เลย
ที่มาน่าจะไม่ไหวแล้ว
โอ้ถ้าเกิดได้นี่ต้องต้องก็มีโอกาสที่จะเอ่อ
ใช่ครับ
ได้เข็มขัดแชมป์กันนะเออเพราะว่าโชว์ฟอร์มสวยอ่ะสามไฟต์ติดละ
ต้องลองดูครับต้องลองดูแต่ว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
เอาวัน ยกยกยกสี่มันมันมีอะไรเกิดขึ้นช่วงแรกๆอ่ะมันมันโดนอะไรเขาบ้าง
ก็ตก ตกใจนิดหน่อย
ตกใจเรื่องอะไรอ่ะฮะ
ตกใจหมัดครับก็
โอ้โดนเหมือนกันนะพี่พี่บอลใช่ไหมวันนี้โดนเหมือนกันนะ
ใช่ ตกใจ ครับ
โอ้แต่ว่าก็พลิกสถานการณ์ได้ตามตามแผนตามแผนเนาะ
ครับ ใช่
เอาล่ะครับผมวันนี้ โอ้สักอะไรครับโทษนะเนี่ยมันเหมือนกับรถแข่งพวกเนี่ย มันเหมือน
เป็นชื่อครับ
ฮะ
ชื่อครับชื่อ
ชื่ออะไรนี่สักนี่
ฉลาม ฉลามครับมันเป็นคล้ายๆกับว่าอันนั้นอะศิลปินคล้ายๆศิลปินแต่เป็นชื่อ
ชื่อ
ฟอนต์ฟอนต์ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ตัวเองใช่ใช่ครับ
เรือฉลามเหรอ
ใช่ครับ
มันเหมือนฉลามป่ะเนี่ยมันเหมือน ดูแล้วมัน
ไม่มันมันเป็นฟอนต์ครับ
อ๋อเป็นฟอนต์แบบตัวหนังสือนี่นะ
ใช่ครับ
ฟอนต์แบบวงล็อกนะ
อ๋อแบบวงล็อก แปลว่าฉลามเหมือนนะก็ก็นะ
ใช่
ชาร์จก็ว่าฉลาด
ครับ
เออเอาเอาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีไม่เยอะนะฝากเพื่อนมาติดตามหน่อยน้องเอา
ครับก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยครับสิงห์ฉลาม ส.พงศ์อมรครับ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
โอ้
ในไฟต์ต่อๆไปครับ
วันนี้โชคดีมากนะเชียร์เย็ดด่วนครับ.